ค่ะติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ค่ะสำหรับปัญหาหมอกควันที่ปกคลุมทั่วประเทศจีนค่ะจนถึงตอนนี้เนี่ยก็นานนับเดือนนับเป็นปีแล้วด้วยค่ะแต่ว่าปัญหาดูเหมือนจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืม
ยิ่งในช่วงเวลานี้แหละค่ะหลังจากที่ผ่านวันหยุดยาวของชาวจีนมาที่เขามีการเฉลิมฉลองนะคะอย่างช่วงตรุษจีนเนี่ยก็จะมีการเผากระดาษเงินกระดาษทองประกอบกับการจุดประทัดหรือว่าดอกไม้ไฟแบบนี้เพิ่มจำนวนควันพิษในอากาศให้มากขึ้นด้วยค่ะ
อืม ครับแล้วยิ่งช่วงนี้นะครับสภาพอากาศที่ประเทศจีนโดยรวมเนี่ยยังถือว่าแห้งแล้งอยู่มากนะครับยังไม่มีฝนตกลงมาช่วยชะล้างบรรดาฝุ่นละอองพวกนี้ให้หมดไปนะครับทางการจีนเขาก็เลยต้องมีการเพิ่มนะครับระดับการเตือนภัยรวมถึงมีการออกนโยบายนะครับมาตรการต่างๆเพื่อมาแก้ไขนะครับก็ถือว่ามีหลายมาตรการที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ในช่วงนี้ค่ะประชาชนชาวจีนจำนวนมากค่ะต้องทนทรมานกับสภาพอากาศมากที่สุดในรอบปีเลยเพราะว่านี่เป็นฤดูกาลค่ะที่ปัญหาหมอกควันในเมืองใหญ่รุนแรงมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมจากยานพาหนะต่างๆฝุ่นควันที่ตกค้างจากการจุดประทัดการเผากระดาษเงินกระดาษทองในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาประกอบกับสภาพอากาศที่แห้งแล้งแบบนั้นแหละค่ะทำให้หมอกควันเหล่านี้เนี่ยนับวันดูเหมือนจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็แผ่ขยายพื้นที่ไปด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับผมเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับทางการปักกิ่งก็ได้ออกประกาศเตือนภัยจากฝุ่นละอองและก็ควันพิษนะครับในระดับสีส้มซึ่งถือว่าเป็นระดับรองจากระดับสูงสุดก็คือสีแดงนั่นเองนะครับเนื่องจากมีการวัดระดับฝุ่นละอองนะครับขนาด
ค่ะ ค่ะ
2.5 ไมครอนขึ้นไปเนี่ยวัดได้สูงถึง 400 หน่วยนะครับต่อ 1ลูกบาศก์เมตรซึ่งถือว่าสูงกว่ามาตรฐานในหลายเท่าตัวเลยทีเดียวเพราะว่าค่ามาตรฐานนะครับที่ทางองค์การอนามัยโลกบอกว่าถือว่าเป็นระดับที่ปลอดภัยเนี่ยต้องอยู่ที่แค่
ค่ะ ค่ะ
25 เท่านั้นนะครับ
แตกต่างกันมากทีเดียวค่ะและปัญหาหมอกควันที่ดูจะรุนแรงมากขึ้นแบบนี้ค่ะเกิดขึ้นอย่างมากเลยโดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างกรุงปักกิ่งเนี่ย
อืม ครับ อืมครับ
ส่งผลให้ตอนนี้ค่ะปักกิ่งกลายเป็นเมืองที่มีมลพิษทางอากาศสูงที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกไปแล้วจนรัฐบาลจีนค่ะต้องนำปัญหาเรื่องนี้แหละขึ้นมาเป็นวาระสำคัญเลยเพื่อที่จะเร่งแก้ไขให้ได้โดยเร็วและล่าสุดค่ะเขามีนโยบายนะคะที่ออกมาชื่อว่า
อืม
BLUE SKY หรือว่าฟ้าสดใสแล้วค่ะโดยใช้งบประมาณมากถึง
อืม
760,000 ล้านหยวนคิดเป็นเงินไทยเนี่ยราว
อืม
4 ล้านล้านบาทเลยเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพของอากาศในกรุงปักกิ่งเขาตั้งใจให้อากาศเนี่ยปลอดโปร่งให้ได้ภายในปี 2017 ค่ะ
อืมครับนโยบายที่ว่านี้นะครับก็ครอบคลุมไป ทุกหลายๆภาคส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนการก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับการเปลี่ยนยานพาหนะของหน่วยงานราชการให้เป็นรถยนต์ในระบบไฟฟ้านะครับเพื่อแก้ปัญหาควันพิษจากท่อไอเสียแล้วก็รัฐบาลท้องถิ่นนะครับยังรณรงค์ให้ประชาชนนั้นหันมาใช้รถไฟฟ้ากันมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะนอกจากนี้ค่ะรัฐบาลท้องถิ่นของปักกิ่งเนี่ยก็ยังคง มีการตั้งงบประมาณนะคะจำนวนมหาศาลก้อนหนึ่งเลยเพื่อที่จะใช้สำหรับพัฒนานวัตกรรมเพื่อช่วยลดหมอกควันค่ะอย่างเช่นเครื่องดูดควันหรือว่าฝุ่นละอองขนาดยักษ์ซึ่งนี่เนี่ยเป็นความคิดสร้างสรรค์ของศิลปินชาวดัชค่ะรวมถึงอาจจะมีการคิดค้นเครื่องพ่นละอองน้ำขนาดใหญ่เพื่อที่จะนำมาใช้แทนน้ำฝนนะคะในการชะล้างฝุ่นละอองที่แขวนลอยอยู่ตามอากาศซึ่งเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยในช่วงเวลานี้หรือว่าในช่วงฤดูร้อนค่ะ
อืม ครับ ครับในขณะที่ประชาชนทั่วไปนะครับรวมไปถึงหน่วยงานภาคเอกชนแล้วก็ธุรกิจห้างร้านต่างๆนะครับก็ได้มีการดำเนินโครงการแก้ปัญหาหมอกควันเนี่ยด้วยตัวเองด้วยวิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างที่โรงเรียนนานาชาติแห่งหนึ่งในกรุงปักกิ่งเนี่ยถึงกับทุ่มทุนครับสร้างโดมขนาดยักษ์ขึ้นมา2หลังเพื่อให้เด็กนักเรียนสามารถ
ค่ะ อืม
ใช้ทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตลอดทั้งปีนะครับโดยไม่ต้อง
อือฮึ
จะไป กังวลถึงมลภาวะทางอากาศแทนที่จะอยู่แต่ในห้องเรียนที่ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะก็เป็นปัญหาไปทั่วแล้วค่ะเพราะว่าแม้แต่อยู่ในอาคารบ้านเรือนคือบางคนก็บอกว่ายังหายใจลำบากเลยและตอนนี้ทางการจีนค่ะเขาก็มีแผนการที่อาจจะปิดโรงงานอุตสาหกรรมนะคะที่ก่อมลพิษเกินกำหนดเนี่ยอีกกว่า300 แห่งรวมถึงจะมีการควบคุมเรื่องของป้ายทะเบียนรถยนต์ด้วยจะได้กำหนดปริมาณรถยนต์ให้ไม่มีมากขึ้นไปกว่านี้ละค่ะ
อืม ครับ อืม อืม ครับแต่การปิดโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับเพราะว่าโรงงานเหล่านี้เนี่ยเสียภาษีเยอะแล้วก็มีการนำเงินที่รายได้เนี่ยไปอุดหนุนรัฐบาลเนี่ยเป็นจำนวนมหาศาลเลยถ้าเกิดไปปิดเขาเนี่ยก็เท่ากับว่าปิดกระเป๋าตัวเองนะครับไม่มีเงินเข้าคลังของรัฐนั่นเองนะครับเอาละครับพักกันอีกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายของเกาะกระแสโลกครับ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ